สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้ พาป้าออกมาทานข้างนอกนะคะ ทานกับพี่พลอยนะจ๊ะ ป้าก็ทานสปาเกตตี้
My Tilak number nine. This name Italiano, Venezia.
อ๋อพอดีเขาเจอเพื่อนเขาพอดีเออ
Ja, many.
กำลังถ่ายวิดีโออยู่
In number nine lady, ja.
พอดี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Io, io. Spaghetti.
Oh, spaghetti. Alright.
Spaghetti. Why? <laughs>
Oh, red wine.
โอ้ย beautiful
Oh.
Oh,
lady
very
Lady.
อืม beautiful
beautiful. Yes, you.
Ja, she beautiful.
young lady
Ja, Sand lady, Sand lady, wait here.
ไทยหรือเปล่าคะคนไทยเหรอ อ๋อ เอาไปกินก่อนนะเดี๋ยวค่อยคุยกัน <laughs>
New, new, new.
เดี๋ยวทานกับพี่พลอยนะจ๊ะ พอดีเออมาเจอเพื่อน <laughs> เพื่อนฝรั่งด้วยกัน <laughs> เพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะ ป้าแกก็ชอบสปาเกตตี้บ้านแกเนาะ พี่พลอยไม่เอาอ่ะ พี่พลอยทานได้เฉพาะอันนี้ ทานได้เฉพาะอันนี้นะคะ
I number uno, uno, uno.
Uno uno โอเค
Four, four.
โอเคโอเค
Yeah.
Three. No, I not nice. No, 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 now. Not make you. No.
โอเค โอเค
You eat now him cold.
โอเค โอเค
New baby, new. New, new. Say bye bye. Hello. New, new, new.
เดี๋ยวมาทานกับพี่พลอยนะจ๊ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้พี่พลอยเอาให้แค่นี้นะคะ เอาคลิปสั้นๆให้ดูนะคะ คือว่าออกมาทานข้าวเฉยๆ ออกมาทานแต่ไม่ได้เป็นข้าว มันเป็นอาหารฝรั่งไปแล้ว <laughs> ค่ะเดี๋ยวทานกับพี่พลอยนะจ๊ะ เดี๋ยวทานกับพี่พลอยนะจ๊ะ พี่พลอยก็เอาคลิปสั้นๆมาลงให้ดูนะคะ นานๆออกมาทีนึงนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ป้าเขากลับต่างประเทศแล้วค่ะ ไปธุระต่างประเทศ ก็เลยเออออกมาทานกับเขาสักหน่อย <laughs> อร่อยนะคะ อร่อยนะคะ ถ้าคลิปนี้แค่นี้นะคะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้า ซีบ๊ายบาย
Bye bye. Ciao, ciao.